I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID เกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกและคูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ดีแลกนะครับดีแลกเนี่ยเป็น mage ที่ teamfight โหดมากๆนะครับ เพราะว่ามีทั้ง CC แล้วก็มี damage นะครับ แล้วมี ulti ที่สามารถกัน damage จากฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับผม ก็มาถึงเนี่ยผมจะอัพเป็น skill 1มาก่อนนะครับ skill 1เนี่ยจะเป็น skill ที่เอาไว้เคลียร์ creep ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ เราจะทำการยิง creep ตัวหน้าออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้บอลเนาะ บอลเนี่ยมันจะได้ไปถึงตัวข้างหลังได้ไวนะครับ แล้วมันก็จะเคลียร์ creep ได้เร็วนะครับผมตรงนี้อารามเข้ามาเวทนะครับ แล้วก็ skill 2อัดกำแพงไปครับ แต่ว่าเขาไม่เดินมานะครับผม แล้วก็ไม่เป็นไร เราก็จ่ายด้วย skill 1ไป skill 1เนี่ย damage มันเหมือนจะเบานะครับ แต่มันแรงนะครับ ถ้าเกิดโดนหลายฮิตนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะ skill 2ให้โดนกำแพงนะครับ โอเค ถ้าเขาเดินมาอย่างนี้เราก็อัดบอลใส่รัวๆเลยครับผม ดูดิ skill 1แบบบอลไม่จำกัดนะครับ คือถ้าเกิดเรา skill 2เนี่ยผลักศัตรูใส่กำแพงแล้วนะครับ skill 1ของเราเนี่ยจะปาบอลแบบไม่จำกัดจนกว่าสัญลักษณ์ skill 2เนี่ยจะหายไปนะครับ ถ้าเราปา ศัตรูติดกำแพงเนี่ยจะติดสัญลักษณ์จาก skill 2นะครับผม แล้วก็จะมี trick การใช้ skill 2ให้แบบ ลงมาเลยแบบที่เราไม่ต้องลากนะครับ ปกติแล้วเนี่ยการใช้ skill 2เนี่ยเราวางไปก่อน1ครั้งนะครับ แล้วเราก็จะต้องลากอีก1ครั้งนะครับ ให้มันลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้วาง skill 2ไปเลยแล้วลงเลยก็คือกด skill 2วางใส่กำแพงนะครับ มันก็จะ จ่าย skill 2ลงมาเลยตุ้ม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 นะครับ แต่ว่ามันจะโดน damage แค่ฮิตเดียวนะครับ แต่ถ้าเราผลักศัตรูใส่กำแพงนะครับ มันจะโดน damage หลายฮิตมากๆนะครับ แล้ว damage ที่จ่ายออกมาเนี่ยจะแรงมากๆด้วยนะครับ แต่จะใช้ยากนะครับผม ผลักเข้าไปไม่โดนนะครับผมไม่เป็นไรเมื่อกี้นี้ควรจะใช้ skill 2ใส่กำแพงแล้วยัดบอล1รัวๆเอานะครับ มันจะง่ายกว่านะครับผม ถ้าเกิดมีเพื่อนเซตให้หรือว่ามันเป็นทางเดินที่มันแบบสามารถผลักได้ง่ายเนี่ยมันก็จะ ใช้ง่ายครับแต่ skill 2เนี่ยใช้ยากนะครับผมเองก็เล่นตัวนี้ไม่ได้เก่งนะครับผม แต่ถ้าเกิดคนเป็น main ผมคิดว่าเขาน่าจะ มีจังหวะการใช้ที่บ่อยมีมุมใช้ที่ง่ายนะครับผมเพราะว่าเขาเล่นบ่อยเนาะ ก็ฝึกเอานะครับผม ถ้าเกิดอยากเป็น main ดีแลกนะครับผมมองว่าตัวมันเก่งมากๆนะครับเป็น mage ตัวหนึ่งที่จ่าย damage ได้เยอะมากๆนะครับผม ตัวมันเป็น mage แบบ DPS นะครับ เราเคลียร์กลางก่อนแล้วเดี๋ยวเดินไปเล่นกับเพื่อนเลนบนนะครับ โอเคถ้ามันไม่มี fight แล้วก็เคลียร์ปูไปได้ครับ ดีแลกเนี่ยในช่วงการเดิน gank เนี่ยตัวจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มันจะเริ่มเก่งตอนแบบเริ่มได้เล่น teamfight นะครับประมาณกลางเกมประมาณเนี้ยดีแลกจะเริ่มเก่งแล้วนะครับแต่แบบต้นเกมอะไรเงี้ยตัวมันแบบ ยังหาจังหวะ fight ได้ยากนะครับ เนี่ยยืนเลนแบบเนี้ยถ้าเกิดเจอยุ้ยเนี่ยก็ค่อนข้างสู้ยากนิดนึงนะเราต้องทิ้งระยะ เอานะครับไม่งั้นเราโดน skill เขาต่อเนี่ยเจ็บมากกลับบ้านฟรีเลยนะ ไม่ได้นะครับเมื่อกี้นี้ถ้าเกิด flick ไปก็ไม่น่าตายนะครับผม เลนล่างเหมือนจะมี fight กันนะครับ เราเดินไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะครับตรงนี้ โหน่าจะยากว่ะเพราะว่าเพื่อนเราหนีเข้าป้อมไปแล้วนะครับอุ้ยแต่มีคีร่านะครับ แล้วยัดบอลเข้าไป3ลูกติดครับผมล้มไปครับคีร่าอุ้ยไฮยาเตะล้ำสุดที่ผมด้วยนะครับ เคเรายังออกมาได้นะครับผม เลนกลางก็เป็นหยานเคลียร์ไปนะครับ เล่นยากอยู่นะไม่มีตัวเซตให้เรานะ ถ้าเขาเข้ามานี่ก็คือโดนผมนะ ปุ๊บ ไม่น่าจะอยู่ได้นะทุกคนตรงนี้น่าจะต้องกลับเลยนะครับ รอเคลียร์เลนกลาง wave นี้ก่อนก็ได้เพราะว่าเลนล่างเรา เล่นได้นะเพิ่งเอา UA ไปนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องรีบเดินก็ได้นะครับผม ตรงนี้เพื่อนเราได้ป้อมล่างมาด้วยนะครับสวยมากเลยนะครับ เพื่อนน่าจะสลับนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปเติมเลนบนเลยนะครับเพราะเพื่อนน่าจะสลับขึ้นบนนะครับ เราอาจจะต้องไปเล่นบนรอนะ ชิ้นที่3เดี๋ยวผมจะออกเป็นดาบไซแฮนเดอร์นะดาบนี้คือทำให้ดีแลกเนี่ยตอน ulti โหดมากๆนะครับ โอ้ยผลักดีนะแต่ว่า ไม่อยาก flick เข้าไปเล่นนะถ้า flick เข้าไปไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ชัวร์กับ damage เหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะตัวนี้ รอผลักอัดกำแพงครับแล้วยัดบอลรัวๆปุ้ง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 โอ้โห โคตรแรง ถ้าเกิดได้ผลักติดกำแพงอย่างนี้แล้วได้ยัดบอลอย่างนี้คือเป็นตัวที่ มันดูมันมากนะเพราะว่า skill หนึ่งมันแบบดูไม่มี cooldown อ่ะ <laughs> มันเลยแบบเล่นค่อนข้างมันนะครับ ผลักแล้วอัดมันกดแข็งว่ะ ไล่ตีไล่ตีธรรมดา บอลไป คีล่าเข้ามาครับตรงนี้ กดใส่กำแพงแล้วยัดบอลเข้าไป คีล่าจะล้มนะครับ กางโล่ขึ้นมาเพื่อกัน damage จาก UA นะครับตรงนี้ ไม่น่าจะได้ fight ต่อนะครับ ตรงนี้ยิง ulti เข้าไป ulti ของดีแลกนะครับ ถ้ากางเสร็จแล้วนะครับผม ถ้าโล่หายไปเราสามารถยิง ulti แบบเมื่อกี้นี้ได้นะครับ ตรงนี้ดู fight นิดนึงครับว่า ไม่น่าจะได้ไฮยาเตะมัน เอายากนะครับสำหรับตัวไฮยาเตะนะครับผม เมื่อกี้นี้ก็ได้เห็นพลังโล่ดีแลกแล้วใช่ไหมล่ะ มันสามารถกัน skill ของยุ้ยได้นะ เพื่อนก็จะไม่โดน damage เลยนะครับ แล้วตอนที่เรายังมีโล่อยู่เนี่ย เราจะตีเร็วมากๆนะครับผมตอนเปิดตีเนี่ยจะตีเป็นเวทแล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับ ตีหมู่ด้วยนะ มันจะเป็นบอลบอลบอลกิ้งออกไปนะครับผมเหมือน skill หนึ่งอะแต่ว่า จะไม่มี CC มันจะมีแต่ damage นะครับ ประมาณนั้น มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่รีด damage ใน teamfight ได้โหดมากๆนะครับ ผมว่า ulti เนี่ยมันยิงแรงนะ มันไม่ได้มีดีแค่ตอนยิง beam ไง มันมีดีที่โล่ แล้วก็แบบการตีธรรมดาด้วยผมมองว่า ulti ดีแลกค่อนข้างทรงพลังมากๆสำหรับในเกม RoV นี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละ มันก็แลกมาด้วยกับการที่ cooldown นานนะครับ และตัวมันเนี่ยก็เล่นยากนะครับ ถึงแม้ว่า ulti มันจะทรงพลังมากๆนะครับ มันมีวิธีเล่นแบบเราอยากจบเกมเร็วเราอาจจะกดดีแลกมาเลนกลางก็ได้นะครับ โอ้ยผมผลักไม่ได้ ลากไม่ติดนะครับ คือมันมีวิธีการจบเกมเร็วคือกดดีแลกมาเล่นใช่ไหม แล้วเราก็ พอ4นาทีเนี่ยเราก็ ไม่น่าตายนะครับ <laughs> แล้วก็กาง ulti นะครับ แล้วก็ตีป้อมได้เลยนะครับ เราเอา ulti อะกางบัง creep ที่เข้าป้อมฝั่งตรงข้ามไม่ให้เขาเคลียร์ creep เราได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ตีป้อมตีป้อมตีป้อมทำแบบนั้นก็ได้นะครับผม เดี๋ยวไว้จะลองหาคลิปแนวๆนั้นมาให้ดูนะครับ แต่ว่ามันจะต้องกดกับ ตีนะครับ กดคนเดียวนี่คงไม่สามารถทำได้นะครับผม ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง มีเยน่าแล้วแต่ผมคงไม่น่าจะไปจับอะไรเขาได้นะครับ ถอยก็ได้ <laughs> ดักยากอยู่นะ ยุ้ยมันแบบค่อนข้างเช็คแบบทุกพุ่มเลย ดูดิ เสียเปรียบมากนะ ถ้าเกิดแบบยืนเลนอะ ถ้า teamfight ก็จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้กลางโล่เนี่ย ยูเอมันก็จะแบบ จะจ่าย skill ใส่เราไม่โดนอ่ะมันก็จะติดโล่เรานะครับ โล่นี้กันได้ทุกอย่างนะครับผมโล่นี้โล่โหดนะครับ flicker แล้วสำหรับอารัม เพื่อนไม่เคลียร์เคสที่ผมเคลียร์เองนะครับ เพื่อไม่ให้ป้อมแตกนะครับผม ตอนนี้กระแสเกมเราก็ค่อนข้างดีนะเกมเรานำอยู่นะครับ creep เนี่ยดันเลยแม่น้ำตลอดนะครับ และป้อมก็ได้มากกว่าด้วยนะครับถึง2ป้อมนะครับผม ให้หยานพังป้อมบนไปนะเหมือนฮายากำลังจะเดินขึ้นไปนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะทันหยานนะครับ เรามาเล่นไฟนี้กับเพื่อนนะครับ เรารอเล่นป้อมกลางได้นะครับเพราะว่าผมมี ulti นะ ก็พยายามจ่าย skill 1ไปเลยครับโซนพื้นที่ครับ skill 1เราเนี่ยคือ มันแรงนะครับมันเหมือนจะไม่แรงแต่มันแรงอย่างที่ผมได้พูดไว้นะถ้ามาแช่ skill 1นี่คือ แป๊บเดียวเลือดครึ่งหลอดได้นะครับผม ดูเยน่าดิเห็นไหมดูเลือดเยน่าดินั่นโดนแค่ skill 1ผมนะเอาอย่างนี้ โอเคเราไล่เขาได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ป้อมนะครับผมน่าจะต้องรอ creep อีก wave นะครับ ไม่เป็นไรเราจ่าย skill ไปเรื่อยๆนะครับผม อุ้ยอย่างนี้คือผลักใส่ ป้อมได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกำแพงเหมือนกันนะไอ้ป้อมเนี่ยเราสามารถผลักใส่ป้อมได้นะครับ จ่าย skill เดินถอยจ่าย skill เดินถอยเนี่ยประมาณนี้ skill เราเนี่ยคือฝั่งนู้นเนี่ยมันก็ต้องเดินหลบนะมันไม่มีใครอยากโดนนะเพราะว่า มันเจ็บนะครับ บวกกับมีอากอนี่เผาไปอีกนะครับผม damage ไม่ ผลักอัดกำแพงและยิงและยิงเรียบร้อยเอาไป2ลูกครับผม ตายในชุดเดียวนะครับอันนี้มีแค่ damage ผมนะ ปลาหมึกเนี่ยมันไม่ได้มี damage อะไรมากนะครับแต่บอกเลยว่าดีแลกถ้าเกิดได้ผลักกำแพงนะ เลือดเต็มๆก็ตายนะถ้าเกิดคนเลือดบางๆนะครับ แท้งนี่ยังโดนก็ยังเจ็บเลยครับ ตรงนี้ creep เข้า2ทางนะครับผมทั้งกลางและล่างเลยนะ แต่เหมือนในป่าจะมี fight แล้วนะครับ เทลเราล้มไปแล้วนะครับแต่ว่าหยานยัง ไม่ได้นะครับ เลนล่างก็ไม่น่าได้นะครับผลักอารัมเข้าไปแต่ว่าบอลไม่ถึงนะครับ ติดรถก่อนนะ อุ๊ย ผมต้องฟิกกว่าทุกคนเอาชัวร์นะ ulti มีนะครับแต่ว่าเล่นไม่ได้นะครับผม โอเค ได้เท่านี้นะครับเคลียร์คลิปเว็บนี้ไป เยน่าตามมาด้วยนะ รอเทลครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นพร้อมกันทีเดียวนะ ยังไม่มีจังหวะให้ผมได้กลาง ulti สวยๆเลยนะครับ กลางยากนะเพราะว่าตัวเขาแบบค่อนข้างแบบ เข้าเข้าออกออกตัวมันผิวอ่ะมันเป็นทั้งเยน่าเป็นทั้งไฮยาเตะเลยนะครับผมแล้วก็ คีร่าด้วยนะครับแบบ3ตัวผิวเลยนะ คือถามว่าดีแลกเหมาะกับการหยิบมาเจออะไรแบบเจอ2 carry อะเอ็นดอป่าประมาณนั้นอะ กลางโลกกันให้เพื่อนครับ damage ที่จ่ายออกมาไม่โดนครับไฮเตะต้องฝืนลำเข้ามานะครับตรงนี้ ฝืนลำเข้ามาก็โดนดิครับผมเขาจ่าย skill มาติดโล่แทบจะหมดนะครับ โหโล่เดียวเปลี่ยน fight ว่ะทุกคนแต่ไอตัวนู้น ไม่น่ารอดเอา beam ไปที่หลังเลยครับผม คือโล่เดียวเนี่ยก็คือจ่าย damage มานี่คือไม่โดนเลยนะสำหรับฮายากับยูเอะนะครับ ฮายาเลยจำเป็นต้องลำเลยนะครับผมเพราะว่า skill หนึ่งเขามันติดโล่เรานะครับ และเหมือน fight นี้นี่จะทำให้เราจบเกมได้เลยนะเนี่ย เคลียร์ creep เข้าไปครับ skill ไปเรื่อยๆ เหมือนจะจบไม่ได้ว่ะทุกคนอุ้ย ulti ผม20วินะครับ แล้วก็อารัมไม่มีล้างนะครับผมเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นี้เลย ชิ้นสุดท้ายเนี่ยคือเราจะเป็น คาถาดูดเลือดหรือตัวแข็งก็ได้แต่ผมจะแนะนำไปที่ตัวแข็งนะครับผม มันจะช่วยให้เราแบบ เอาไว้หลบ damage สำคัญได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเกมนำๆแบบนี้เราจะเป็นคาถาดูดเลือดก็ได้นะครับผม น่าจะต้องได้ dark อีกสักหนึ่งตัวนะถึงจะ ขึ้นบ้านได้อุ๊ยแต่อย่างนี้ เพื่อนโดนจับครับ แล้วก็ค่อยจ่าย skill แล้วก็บึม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 ไปครับผมตายครับ ไม่รอดนะครับผม ไล่ต่อได้เลยครับตรงนี้ปลาหมึกเข้าไปเล่นแล้วครับ ulti เรามีนะครับตรงนี้ขอได้ใช้ ulti อีกสักหนึ่งครั้งจะได้ไหมติดโล่หมดติดโล่หมดติดโล่หมดครับแล้ว ล้มหมดครับผมตรงนี้ฮายาลำมานี่คือเข้าโล่หมดเลยนะครับผมพวกตัวตีระยะไกลเนี่ยค่อนข้าง แพ้ทางดีแหลกมากๆนะครับ โอเค ก็ GG ไปนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็น ฮีโร่ที่เล่นสนุกนะถ้าเกิดได้กลาง ulti แล้วยิงนะครับเพราะว่ามันยิง ulti มันมากนะครับผมบวกกับดาบไซแอนเดอร์ที่เราออกมาเนี่ยเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่ม damage เวทด้วยนะครับทำให้มีความเสียหายเวทเพิ่มเติมในการตีธรรมดามาด้วยนะครับผมเป็น item ที่เกิดมาเพื่อดีแลกจริงๆนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับผมก็เป็น MVP ไปนะครับ damage ที่ทำไปเนี่ยก็ 27% นะครับโอ้โหแต่เทลทำไป 30 เลยนะครับถือว่าทำเยอะมากนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น dirak นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและใครที่ต้องการ support ผมเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ